สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรียนออนไลน์ รายวิชาคณิตศาสตร์ การคูณทศนิยมกับจำนวนนับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า คหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ครูผู้สอน สุนันทา จิตตวิไล การคูณทศนิยมกับจำนวนนับ จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลคูณทศนิยมกับจำนวนนับโดยการตั้งคูณ สามคูณเก้า จากภาพนะคะ สามคูณเก้า สามคูณเก้าเท่ากับสามคูณ วงเล็บ ห้าบวกสี่ วงเล็บปิด เท่ากับ วงเล็บสามคูณห้า บวก วงเล็บสามคูณสี่ เท่ากับ สิบห้าบวกสิบสอง เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ลักษณะนี้เป็นการแจกแจงนะคะ ดังนั้น สามคูณเก้า เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด สาม คูณวงเล็บ ห้าบวกสี่ วงเล็บปิด เท่ากับ สามคูณห้า บวกสามคูณสี่ สามคูณหนึ่งจุดห้าสาม อันนี้แสดงด้วยแผนภาพนะคะ ดังนั้น สามคูณหนึ่งจุดห้าสาม เท่ากับ สี่จุดห้าเก้า อันนี้เขาจะใช้ลักษณะการแจกแจงนะคะเด็กๆ สามคูณหนึ่งจุดห้าสาม สามคูณหนึ่งจุดห้าสาม เท่ากับ สาม วงเล็บ หนึ่งบวกศูนย์จุดห้า บวกศูนย์ จุดศูนย์สาม ในวงเล็บจะกระจายนะคะ เท่ากับ สามคูณหนึ่ง บวก สามคูณศูนย์จุดห้า บวก สามคูณศูนย์จุดศูนย์สาม เท่ากับ สาม บวก หนึ่งจุดห้า บวก ศูนย์จุดศูนย์เก้า เท่ากับ สี่จุดห้าเก้า ดังนั้น สามคูณหนึ่งจุดห้าสาม เท่ากับ สี่จุดห้าเก้า การหาผลคูณโดยการตั้งบวก จะเห็นว่าจะมีหลักส่วนร้อย หลักส่วนสิบ หน่วยนะคะ ก็จะเป็น สาม ห้า หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง บวกหลักส่วนร้อยจะได้ เก้า บวกหลักส่วนสิบจะได้ ห้า หน่วยจะได้ สี่ ดังนั้น สามคูณหนึ่งจุดห้าสาม เท่ากับ สี่จุดห้าเก้า แสดงการหาผลคูณในแนวตั้ง สามคูณหนึ่งจุดห้าสาม หนึ่งจุดห้าสาม เป็นตัวตั้ง ตัวคูณคือ สาม สามคูณสามได้เก้า สามคูณห้าได้สิบห้า ใส่ห้าทดไว้ หนึ่ง สามคูณหนึ่งเป็นสาม ทดอีก หนึ่งเป็นสี่ นั้นจะได้ สี่จุดห้าเก้า ดังนั้น สามคูณหนึ่งจุดห้าสาม เท่ากับ สี่จุดห้าเก้า สามสิบหกคูณแปดจุดเจ็ด นำสามสิบหก เป็นตัวตั้ง ตัวคูณคือ แปดจุดเจ็ด เจ็ดคูณหก ได้สี่สิบสอง ใส่สองทดไว้ สี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด บวกอีกสี่เป็นยี่สิบห้า คูณแปด ใส่ศูนย์หลักส่วน สิบ แปด หก สี่สิบแปด ใส่แปด ทดไว้ สี่ แปด สาม ยี่สิบสี่ ทดอีกสี่ เป็นยี่สิบแปด ใส่จุดให้ตรงนะคะ สองบวกศูนย์ได้สอง ห้าบวกแปดได้สิบสามทดไว้หนึ่ง สองบวกแปดเป็นสิบทดอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สองบวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นสาม ก็จะได้สามร้อยสิบสามจุดสองดังนั้น สามสิบหกคูณแปดจุดเจ็ดเท่ากับสามร้อยสิบสามจุดสอง แปดจุดเจ็ดคูณสามสิบหก แปดจุดเจ็ดเป็นตัวตั้งตัวคูณคือสามสิบหก หก เจ็ดสี่สองใส่สองทดไว้สี่ หกแปดสี่สิบแปด บวกอีกสี่ สี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง นะคะ ใส่ศูนย์ที่หลักส่วนสิบ สาม เจ็ดยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดไว้สอง สามแปดยี่สิบสี่บวกอีกสองเป็นยี่สิบหก บวก สองบวกศูนย์เป็นสอง สามบวกหนึ่งเป็นสาม ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดทดไว้หนึ่ง สองทดอีกหนึ่งเป็นสามก็จะได้สามร้อยสิบสามจุดสองดังนั้น แปดจุดเจ็ดคูณสามสิบหก เท่ากับสามร้อยสิบสามจุดสอง แบบฝึกหัด สองจุดหนึ่งศูนย์ แสดงวิธีหาผลคูณ เด็กๆลองฝึกดูนะคะ ข้อหนึ่ง สิบสองคูณหนึ่งจุดสี่ ข้อสอง เก้าคูณสิบห้าจุดแปด ข้อสาม สามสิบห้าคูณยี่สิบสองจุดเจ็ด ข้อสี่ ยี่สิบสี่คูณสามสิบเอ็ดจุดสาม ข้อห้า สี่คูณศูนย์จุดแปดห้า ข้อหก แปดคูณหนึ่งจุดศูนย์เก้า สรุปบทเรียน การคูณทศนิยมกับจำนวนนับ โดยใช้การตั้งคูณ ใช้หลักการเดียวกับ การคูณจำนวนนับ ขอขอบพระคุณครูอาภาพรสุขสำราญ แหล่งที่มาของบทเรียนนี้ เด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะ วันนี้ ถ้าเด็กๆยังไม่ค่อยเข้าใจ เด็กๆอาจจะ เปิดคลิป ย้อนกลับไปดูนะคะ แล้วก็ พบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ